ได้
ผู้ช่วยครับ
ไม่ใช่คนถือเอา
คนถือ
โอเคเข้าใจฮะ
นะครับ คือเราสามารถ control ได้ว่าไปซ้ายนิดนึงขวานิดนึงต่ำนิดนึงนะครับ
อ่าอ่า
หลักในการจัดแสงนะฮะให้เราคิดถึงแสงธรรมชาติเสมอ
อืม
นะครับ คงไม่มีพระอาทิตย์ที่ไหนนะครับ ที่ขึ้นเตี้ยกว่าคางเรา หรือขึ้นเสมอหัวเรา
อ่าใช่
มันจะขึ้นสูงกว่าหัวเราเสมอถูกไหม
ใช่ เออ
เพราะฉะนั้น angle ของไฟที่ให้กับภาพเนี่ยถ้าให้มันดู
สมจริง
เอ่อดูสมจริงใช่
อ่า
ให้มันดูสมจริงเนี่ย ก็ควรจะมี angle ที่พอดี ถามว่าประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สามสิบ องศา สี่สิบห้า
อืม
องศากำลังดีคือนึกถึงแสงเช้าสวยๆครับ
อืม
อืม ประมาณนั้นนะครับ แล้วรูปนี้ผมก็ย้อนแสงอีกแล้ว ผมเป็นมนุษย์ย้อนแสง ใครบอกถ่ายรูปตามแสงผมแหกหมดหมดเลย นะครับ เพราะว่าหนึ่งเรามีแสง flash มาช่วยตรงนี้แล้ว ถ้าเราคิดแบบนี้นะฮะ ต่อต่อต่อ อ่า
โอ้
รูปนี้ใกล้ๆศูนย์นิคอน
อ่าใช่
อ่า ช่องนนทรีครับ
สะพานนี้นี่ popular มาก
popular มากครับพี่
ครับ ครับ
อ่า รูปนี้ผมเคยเห็นหลายคนที่ไปถ่ายนะก็มีแบบตัดหงตัดหัวบ้างคางหลุดนี้บ้างผมก็เลือกที่จะตีกรอบตรงนี้ขึ้นมาแทนนะครับเพื่อเน้นตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วเส้นนำสายตาเนี่ย
อ่าอ่า โอเค อืม
มันเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้น คิดถึงสะพานช่องนนทรีตอนกลางคืนอ่ะ ไฟมันเป็นสีส้มๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น white balance ที่เราได้เป็นสีอะไรฮะ ที่จะชดกลับให้สีขาวสีขาวเนี่ย เราก็ใช้ทังสเตนถูกไหม
อืม
อ่า พอเราแสง flash ยิงปั้ง อ่า แสง flash เป็นสีอะไรครับ แสง flash เป็นสีขาวอมฟ้านิดนึง
ใช่
ถ้าบอกเป็นเคลวินก็ประมาณ สี่ร้อยแปด สี่พันแปดร้อย เค มันจะเย็นนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นมีคนถามว่าคุณเมย์ครับ เจลสีฟ้าซื้อที่ไหน
อืม
ไม่ได้ซื้อนะครับ มันเป็น white balance ครับ
ครับ
อ่า ปรับ white balance นะครับ ชนคู่สีใช้กับเจลส้มนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเจลสองสีที่นิคอนแถมมาสีส้มกับสีเขียวเนี่ย ค่อนข้างจะครอบคลุมการถ่ายภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
อ่า นะครับ ค่อนข้างจะครอบคลุมมาก สองสีนี้นะครับ อ่า ดูต่อครับ เห็นไหมว่าผมใช้อะไรเอ่ยในการสั่ง
เอส ยู
เอส ยู แปดร้อย
แปดร้อยอ่า
ทำไมผมถึงต้องลากมันออกไป
อ่า
เพราะว่า flash เนี่ยมันอยู่หลังแบบพอดีใช่ไหมครับ ใครใช้ ซี แอล เอส เคยเล่นมาบ้างแล้วจะมีจะรู้ว่าเซนเซอร์เนี่ยมันต้องหาตัวส่งตลอดเวลา
อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นมีคนถามว่าคุณเมย์แก้ปัญหาอย่างไงไม่เห็นยากครับ ซื้อซิงค์ขอบหนึ่งเส้นแล้วก็ลากออกไป
อืม ก็ตรงนี้หมายถึงว่าอย่างนี้นะครับใครที่เคยใช้แล้วมีปัญหาคือว่าบนตัวใบ flash เนี่ยมันจะมีช่องกระจกเล็กอยู่อันหนึ่งตัวนั้นคือตัวเซ็นเซอร์ในการรับคำสั่ง
ใช่
ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้โดนบัง นะด้วย subject หรืออะไรก็แล้วแต่สัญญาณไปไม่ถึงมันก็ไม่ทำงาน ดังนั้นเราก็ต้องหันให้มันถูกทิศนะในเคสนี้ก็คือเมย์ก็ลากตัว เอส ยู นะครับให้มันออกห่างมาเพื่อจะยิงสัญญาณให้ตัว flash ข้างหลังเนี่ยทำงานได้
ครับนั่นแหละครับข้อพิเศษของนิคอนอย่างหนึ่งคือมันส่งสัญญาณด้วยอินฟราเรด
อ่าใช่
อ่าเพราะฉะนั้นมันมีการรับส่งข้อมูลระหว่างกล้องกับ flash ได้
ครับ
ฉลาดมากใช้ที
ครับ
ดี แอล ได้ด้วยนะไม่ใช่ manual อย่างเดียว
ครับ คือ control จากจากตัว
ครับ
master ได้เลยครับ
ใช่ จากตัวกล้องได้เลยนี่คือพิเศษของนิคอนมากๆซึ่งโดยปกติ
ใช่ ครับ
trigger ทั่วไปเนี่ยจะเป็น radio trigger ซึ่งสามารถส่งได้สัญญาณ
อ่า
trig
อ่าก็คือสั่งให้เปิดสั่งให้ยิงเท่านั้นเองอ่า
flash ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว ใช่ แต่ของนิคอนคือสามารถส่งข้อมูลการวัดแสงของกล้องเนี่ยไปหา flash ได้พูดง่ายเขาคุยกันรู้เรื่องครับ
ครับ
อ่าเขามีการคุยกันนะครับ ผมชอบมากระบบนี้อ่ะเมื่อกี้เป็นผู้ชายซะเยอะเรามาดูสวยๆงามๆเป็น
อืม
สาวๆบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับผมก็ยังใช้เทคนิค two light เหมือนเดิมนะครับ two light นะครับก็คือ light หนึ่งเป็นพระอาทิตย์ light หนึ่งก็ยังเป็น flash นะครับโดยการให้แบบหันหน้า หันหันหน้าหนีแดดก็คือหันหลังให้แดดนะครับเพื่อได้ rim light แล้วผมก็เสริมไฟเข้าไป นะครับวิธีการจัดแสงที่ดีเนี่ยถามว่าเฮ้ย เอา flash ไปวางห่างจาก flash มากแค่ไหน
อืม
วิธีการจัดแสงที่ถูกต้องตามหลักสากลโลกเลยนะครับ จัดแค่พอพ้นเฟรมก็พอ
อ๋อ
แค่ถ่ายมามันไม่ติดอยู่ในเฟรมอ่ะนั่นคือระยะที่ดีที่สุดเพราะอะไร
โอเค
หนึ่งคือประหยัดกำลังไฟ
อืม
สองเรื่องที่พูดเมื่อกี้ก็คือยิ่งใกล้ยิ่งกว้างจะยิ่งนุ่มใช่ไหมครับมันให้แสงที่
ถูก
soft อ่า
อ๋อเข้าใจละ
นะครับ
อืมอืม
ต่อไปครับอ่าใต้ต้นไม้ใช่ไหมครับโบโก้ bokeh คือเราสังเกตแสงธรรมชาติแล้วเราก็เสริมเข้าไปครับ
ครับ
เสริมเข้าไปอ่า นะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับรูปเมื่อกี้ผมเอา flash fill ข้างหน้าใช่ไหม แล้วใช้พระอาทิตย์เป็น rim light ถูกไหมครับแต่ถ้าในวันฟ้า ไม่เป็นใจอ่ะฟ้าขาวอ่ะ
อืม
ทำไง flash สามารถสร้าง rim light ได้ครับเนื่องจากในวันฟ้าขาวเนี่ยเอ่อ
อืม
มันจะเหมือนมี softbox ติดอยู่บนฟ้าตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมครับแสงจะ
ครับ
smooth smooth มาก smooth บางทีคนบอก smooth เกินไปนะครับผมก็เลยใช้ flash เนี่ยไปสร้าง rim light เทียมนะครับวางเยื้องๆแล้วยิงกลับมา เพื่อให้เส้นแสงนี่มันเน้นตัวแบบออกมาจากฉากนะครับ
อืม
ไอ้ flare เนี่ยบางคนถามว่า Photoshop ไหมหรืออะไรไหมจริงๆบางทีมันเป็นเอฟเฟกต์ของ
ชิ้นเลนอ่าฮะ
ของ flare นะครับก็คือเอา flash เนี่ยไปวางคาบเกี่ยวตรงขอบภาพพอดี
อืม
มันจะได้ flare อ่าแต่ถ้าเลนเลนที่คุณภาพไม่ค่อยดีเนี่ยจะเกิด ghost แถมมาด้วย
ใช่
ghost จะเป็นดวงเขียวๆครับเคยเห็นไหมครับถ้าเลนดีๆก็จะเป็นอย่างนี้
ดวงดวง อ่า ตอนนั้นสมัยจตุคามนี่ฮิตมากเลย
ใช่ครับเป็นเป็นสิ่งกราบไหว้บูชา วัดเป็นวิญญาณนะฮะ
ครับ
ต่อนะครับอ่าเห็นไหมฮะก็ยังเหมือนเดิมนะครับ rim light นิดๆนะครับแล้วเราก็เสริม flash เข้าไปนะครับให้ดูเยอะๆเพราะผมอยากจะย้ำว่า แนวคิดพื้นฐานของมันเนี่ย เคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นผิวก่อนแล้วเราก็เสริม flash เข้าไปนะครับ ที่ให้ดูเยอะๆเพื่อให้จำได้นะครับ เห็นไหมครับเล่นกับ foreground ก็ได้นะครับคือทุกที่ครับมันสามารถเข้าไปได้หมดนี่เข้ารกเข้าพง flash นิคอนก็ยังตามเราไปได้หนึ่งเพราะว่า flash นิคอนมันตัวเล็กถูกไหมครับถ้าคุณใช้ไฟ power pack
อ่า
หรือไฟประตูเงี้ยมันใหญ่มันเทอะทะ
ใช่
อ่าแล้วกำลังเนี่ยมันค่อนข้างแรงมาก
อืม
นะครับมันไม่สามารถปรับได้ละเอียดเท่า flash ของนิคอน
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้น flash นิคอนเนี่ยคือคำตอบสำหรับคนที่อยากสร้างงานที่ดีและคล่องตัว
อ่า
อ่าเท่มาก
อ่ามีหน้าม้า
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ขนาดนั้นนะ
โอเคครับจบ flash ตัวเดียว